พี่สี
อ้าวเธอมาจะใส่เธอ
ฮอนแดด ฉันมาตั้งแต่ไปต่อประกันรถ
อุ้ยไปต่อเห็ดหยาง
เอ้าฉันต้องเฮ็ดไปทุกปี เพราะว่าฉันน่ะเฮ็ดประกันกับธนชาต ฉันติดต่อผ่านคุณหนุ่ย ฉันก็ปลอดภัยอะไรห่วงไปใส่มาใส่ฉันก็บ่ต้องกังวล
ฉันมาต่อจะเคลียร์ดอกเด้อ
เอา
ฉันขับรถดีเพราะมีอุบัติเหตุ
อุ้ยว้าวไป
ไปเสียเงินนั่นต่อประกันเห็ดหยัง
เอาอีหลีติ
เอาไปอีหลีละเนาะฉันขับรถดี เห็นบ่ฉันขี่รถมาน่ะสามปีสี่ปีบ่เคยมีอุบัติเหตุจักเทีย
เลยบ่เฮ็ดประกันเลย
บ่
เอาอีหลีบ่
เอาไปอีหลีละเนาะสิไปเสียเงินเฮ็ดหยังอู้ ฉันเสียฝีมือฉันบ่ต้องอาศัยประกันยากหรอกจ้ารุ่นนี้น่ะ
โอ้จ้า อีแม่ผู้เก่งกาจจ้าบ่ซื้อก็บ่ซื้อ โอ้ยผิวหยาบ
เธอ
เป็นยังหยุดหยุดฉันฟังบ่รู้เรื่อง
เธอซอยฉันแน่
ห่วยอีหยังล่ะ
โอ้ยมือบ้านอ่ะฉันขี่รถไปตำด่าเขามาโอ้ย
นั่น นั่น นั่น
โอ้ยฉันตกใจมันเศร้าอยู่เธอ
ว่าอยู่แมบแมบขี่ไปตำดากเขาเจ้า มีบัดนี้ประกันเธอกับบ่มีบัดนี้
บ่มีแล้วจังหวะนี่แล้ว
ตา ยตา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 ยฉัน
โอ้ย ผมสั่นหมดเธอ
บอกเธอแล้ว ว่าให้ซื้อประกันกับคุณหนุ่ยประกันของธนาคารน่ะเขาเจ้าดีขึ้นหยังเนี่ยแล้วบัดนี้เธอเฮ็ดจังไดบัดนี้
สิเฮ็ดจังใดได้ล่ะเธอ ก็ต้องหาเงินมาซ่อมรถเขาซ่อมรถเจ้าของทำขวัญเขาอีกเธอเอ้ย
ใจเย็นๆใจเย็นๆบ่ต้องคิดอย่างมาก ถือว่าฟาดเคราะห์เพื่อนรัก เอาจังซี่ เฝ้าซื้อประกันบัตรเนี่ยอย่าประมาท ฉันบอกแล้ว
โทรหาคุณหนุ่ยฉันแน่
โทรหาคุณนุ้ย
เออ
เสียประกันบ่บัดเนี่ย
ฉันสิเฮ็ดมื้อนี้ละเดี๋ยวนี้เลย
นี่ล่ะเขาบอกว่างัวหายแล้วล้อมคอก แต่ก่อนฉันบอกว่าเฮ็ดประกันประกันกับบ่เฮ็ดธนาชาติดีขึ้นหยังนี่
โอ้ย
เอาจังซี่เดี๋ยวฉันสิให้เบอร์คุณนุ้ยไปเธอโทรหาคุณนุ้ยเลยเด้อให้คุณนุ้ยเอาเอกสารออกมาให้เซ็นอยู่บ้านเลย
เออเธอเอาเบอร์โทรให้ฉันแน่อุ้ยฉันบ่ไหวแล้วเธอ
ใจเย็นๆใจเย็นๆอย่าลืมเด้อจ้าคุณคุณทั้งหลาย อย่าเป็นงัวหายแล้วล้อมคอก ประกันภัยคู่กับรถยนต์เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด อย่าคิดว่าเจ้าของขับรถดี แล้วสิบ่เกิดอุบัติเหตุ อุบัติเหตุเกิดได้ทุกเมื่อ อย่าลืมถ้าเสียประกันภัยให้นึกถึงธนชาตประกันภัย ติดต่อหาคุณหนุ่ยได้เลย รับรองว่าอุ่นใจแน่นอนบ่ว่าสิเป็นประกันชั้นหนึ่งประกันสองบวก ประกันสามบวก ฝากไว้นำเด้อจ้าธนชาตประกันภัย อุ่นใจแน่นอนติดต่อหาคุณหนุ่ยเลย อย่าลืมเฮ็ดประกันไว้ อุ่นใจหลายเด้อจ้า